บางคนบอกกินผักกินหญ้าแล้วจะหุ่นดีออกไปบ้านนอกไปดูวัวกับควายนี่หุ่นดีหมั้ยอยาเชื่อไปทั้งหมดบอกออกกําลังกายเยอะๆจะทําให้ชีวิตอายุยืนยาวให้ออกกําลังกายเยอะๆไว้าท่านประธานกระตายเนี่ยกระโดดโลด,ดเต้นวิ่งทั้งวันาท่านประธานรู้ไหมมีอายุเท่าไหร่สองปีตายแล้วก็ตายวิ่งวิ่งกระโดดออกกําลังกายทั้งวัน เต่าน <robi> ั่งนั่งนอนนอนขี้เกียจมั่งยืดเส้นยืดสายมั่งนอนเถือกทั้งวันเนี่ยอายุเท่าไหร่รู้ไหมครับท่านประธานร้อยปีปั้สี่ร้อยปีฮัลโหลฉันเชื่อแต่พอดีนะบางคนบอกวิ่งวิ่งบางวิ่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 งออกกำลังกายเยอะๆรถวิ่งเยอะๆกับรถวิ่งมั่งจอดบ้างเนี่ยท่านประธานว่าอย่างไหนอายุยืนกว่ากันวิ่งทั้งวันเลยไม่เคยหยุดกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพกรุงเทพเชียงใหม่ ไม่นานก็พังเหมือนกันนะวิธีคิดแบบเนี้ยบางคนบอกไหว้านาะนแล้วจะหุ่นดีประวานหุ่นดีเหรอท่านประธานไหวยทั้งวันทั้งคืนปลาไายูหุ่นดีเหรอตัวยกระตึกมีเอวที่ไหนเอะท่านประธานบางคนบอกกินผลไม้แล้วจะผอมช้างผอมเหรอท่านประธานกินกล้วยกินอ้อยกินมะละกอสิบล้อเสียหลักยังหักกลบเลยสิบล้อ นะเพราะนั้นเนี่ยเชื่อแต่พอดี